สวัสดีครับผม วิทยา เลาหกุลนะครับ ประธานพัฒนาเทคนิคของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับผม บอลไทยในฝันของผมก่อนอื่นก็คือมันต้องอยู่ในมาตรฐานของสากลเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทักษะเฉพาะตัวแท็กติกเฉพาะตัวแล้วก็การเล่นเป็นกลุ่มและการเล่นเป็นทีมซึ่งตรงนี้ มันก็จะเป็นแนวทางการเล่นที่ ต่อเนื่องรวดเร็ว และดุดันซึ่ง ความชัดเจนตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกมรุกเกมรับ การกดดันเป็นทีม การกดดันที่มีรูปแบบซึ่งตรงนี้ มันก็เป็นสิ่งที่เป็นมาตรฐานสากลอยู่แล้วที่สามารถที่จะ ทำให้เรามีผลการแข่งขันที่ต่อเนื่อง ครับผม
หลุดโลกยังไงคุณไม่เข้าใจ Passion never reasons. Passion never reasons.